โฮดี้ทำไมไม่กินข้าวอ่ะ เคยเป็นไหมคะหมาไม่ยอมกินข้าวค่ะ ซึ่งน้องโฮดี้เนี่ยนานๆทีจะไม่ยอมกินข้าวนะ แต่ว่าวันนี้ฟ้าเลย ไหนๆน้องก็ไม่กินข้าวแล้ว วันนี้ก็เป็น cheat day ของน้องไปเลยนะคะ ซึ่งใน1เดือนเนี่ยส่วนมากโฮดี้จะมี cheat day ประมาณ 1-2 วันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารที่จะทำให้น้องกินในวัน cheat day อ่ะไม่ค่อยดีกับสุขภาพของหมาเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า ก็สงสารนะน้องก็เหมือนคนเนาะก็ต้องมีวันที่อร่อยบ้างดิป้าเดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าฟ้าทำอะไรให้น้องโฮดี้กิน อยากกินไหมครับลูก ค่ะมาเริ่มด้วยการต้มผักกันก่อนนะคะ คือปกติเนี่ยโฮดี้จะต้องกินผักต้มทุกมื้อค่ะ เป็นการเพิ่มกากใยอาหาร เพราะว่าน้องเคยผ่าไส้เลื่อนค่ะ ก็เลยต้องดูแลพวกกากใยอาหารให้น้องนิดนึง วันนี้ก็เลยเลือกเป็นบรอกโคลีแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ต้มไปให้นิ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วแยกน้ำออกค่ะ แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ให้น้องทุกวันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการทำไก่ทอดค่ะ ตั้งกระทะแห้งๆค่ะ ใส่ไก่ติดมันลงไปนะคะ เสร็จแล้วผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องอะไรเลยค่ะ พอผัดไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะแห้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไก่ทอดกรอบนี่เองค่ะ ก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ก็นานๆทีพลิกทีก็ได้ค่ะ ทอดเสร็จก็ซับน้ำมันค่ะ แยกพักไว้ก่อนนะคะ ต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เราทอดไก่ไว้ใช่ไหม มันจะเหลือน้ำมัน เราก็เอาพวกเครื่องในมาใส่ค่ะ แล้วก็ทอดไปเลยค่ะ ทอดให้สุกเลยนะคะ เพื่อนๆ พอทอดเสร็จเนี่ย ก็ซับน้ำมันแล้วก็วางไว้ก่อนค่ะ หลังจากเราทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ นี่คือปริมาณที่โฮดี้จะทานวันนี้นะคะ ฟ้าก็เอามาตักไว้ในรวมไว้ที่จานค่ะ หลังจากนั้นฟ้าก็เริ่มทำการหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาคลุกกันทีหลังนะคะ น่าทานใช่ไหม ฟ้าดูแล้วฟ้าก็ว่ามันน่าอร่อยมากเลยนะ โฮดี้ต้องชอบมากแน่ๆเลยอ่ะ หั่นเสร็จแล้วก็มาคลุกข้าวกันค่ะ เริ่มจากอาหารเม็ดก่อนนะคะ ตามด้วยเมนูสูตรเด็ดของฟ้าเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็มาคลุกกัน คลุกให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าถ้ากลิ่นไม่ติดอาหารเม็ดอ่ะ เดี๋ยวก็จะไม่กินอีกค่ะ ก็จะเหลืออาหารเม็ดอีก เกิดการเขี่ยอาหารขึ้นค่ะ ดังนั้นอ่ะ คลุกให้กลิ่นมันนัวๆนะคะ ให้มันละมุนกันที่สุดเลยค่ะ ข้าวเสร็จแล้วทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าน้องจะกินหมดหรือเปล่า ไหนโฮดี้ดมก่อนลูก หอมไหมครับ เอาย่างพร้อมย่างพร้อมย่าง อ่ะโอเคกินได้ค่ะ ลุยครับ ส่วนอาหารเม็ดที่น้องโฮกินนะคะ ก็เป็นของ Hill's ค่ะ สูตร Digestive Fiber Care นะคะ ที่มีโปรไบโอติกค่ะ ถ้าบ้านไหนนะคะ เด็กๆกินข้าวยากก็ลองสูตรนี้ได้ค่ะ แต่ว่าให้บ่อยไม่ได้นะ มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ แต่มันก็ดีตรงที่แบบฟ้าไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรลงไปเลยอะค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันจากหนังไก่นะคะ บางทีก็ทำเป็นไก่นึ่ง ปลานึ่งค่ะ แล้วแต่รอบ แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบของทอดนะคะ โฮดี้ก็จะชอบเป็นพิเศษค่ะ ส่วนพวกตับเนี่ยให้ได้แค่ชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยดี ให้มันแบบมีกลิ่นนิดนึงเนี่ย เขาก็จะกินละ อร่อยใช่ไหมครับลูกครับ ค่ะ ใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ